อันนี้ ล้อนำยังไม่แตกครับ โอ้อะไรเข้าไปยัด โรลเลอร์ก็จะไล่ถอดครับ ลูกไหนแตก ส่วนราคานี่ผมเคยลงไว้ใน คลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่าน่าจะ1,559,000ของตะขัดนี้จำไม่ผิด เฟรมยังสวยครับ สีเดิมนะครับ แต่ก็มีบ้างครับรถ มีสนิมนิดๆหน่อยๆครับ ก็ไม่ได้ว่าพองนะครับ ดูข้างใน ไม่มีพองครับ อันนี้ก็เศษขี้ดินเฉย รถ ช่วงล่างไม่ผุนะครับ ฝาใต้ท้องครับ ผมชอบตะปั๊มมันเลยนะแห้งแห้งสนิทเลยครับ แคทคันนี้ก็ กำลังไล่เปลี่ยนซีลครับ ซีลกระบอก เปลี่ยนเสร็จแล้วแหละครับ แล้วก็จะมี อีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาตัวเดียวกันนี่แหละครับ ผมเห็น FC คนหนึ่งคอมเมนต์ผมว่าโซ่ไม่ดีเหรอ โซ่ยังดีอยู่เลยนะครับ บูชยังกลมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู บูชยังไม่เบี้ยวเลยนะครับ เห็นไหม ยังกลมดิกอยู่นะ ไม่ใช่โซ่เสียนะครับ คันนี้ก็1,790,000ครับ FC คนไหน สนใจ เข้ามาดูได้ครับ ใช้เงินดาวน์300,000อยากให้ เอาสีเดิม อยากให้เก็บให้เนี้ยบ แปะติ๊กเกอร์ติดติ๊กเกอร์ใหม่ได้ครับ หรือว่าอยากให้ทำสีใหม่ก็ได้ครับ ซีลเปลี่ยน ครบหมดแล้วครับ เรียบร้อย บุงกี ช่างก็น่าจะ ยังไม่ได้เก็บบ้าง มี ยุบครับก็เดี๋ยวเก็บให้ ส่วนสมิโตโม่คันนี้ ประมาณ1.5 ล้าน กว่าๆนี่แหละครับ คันนี้เก็บสีเสร็จเรียบร้อย ข้างในสีเดิมนะครับ ฝาข้างนี้ยังไม่เคย บุบออกนะครับ อ้าออกนะครับเห็นไหมยังไม่เคยเบี้ยว บางคันนี่ฝาข้างมันบุบเบี้ยว คันนี้ยังฝาข้างยังไม่บุบ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ รุ่น7คันนั้นก็ไปแล้วครับ โซ่ใหม่ครับมา เราเอาใบเดิมนะครับ ใบเดิม ก็ ที่โสดอยู่จะมีอยู่ 4 คัน 5 คัน มีซูมิโตโม มีXM ครับ มีแคท แล้วก็รุ่น8แล้วรุ่น8อีกคันหนึ่ง ครับ ประมาณนี้นะ FC พามาดูเฉยๆพามาถ่ายดูเล่นๆ เดี๋ยวมีคนสนใจครับ อยากดูว่า เขาซ่อมจริงหรือเปล่าซ่อมขับแบบไหนอะไรยังไงครับ ก็เลยนะครับกว่าจะได้ขายครับ FC รถ ไม่ใช่ว่า รถพ่อค้าจะย้อมแมวย้อมอะไรคือบางทีมัน ตัวนี้มันย้อมกันไม่ได้หรอกครับ มันเอาความเป็นจริง ถามว่าคนย้อมมีไหมมีมันก็มีแหละครับ บางทีคนย้อมมันจะพา พ่อค้าคนอื่นเขาเสียไปด้วย แต่บางร้านร้านไหนที่เขาทำจริงอะไรจริงมันก็โอเคครับ ลูกค้าเขา happy แต่บางร้านที่แบบว่า เอาง่ายคือ ลวกๆครับ มันก็ ยังว่าแหละ มันก็จะพาคนอื่นเสียไปด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ FC ลากันไปก่อน บ๊ายบาย